จุดได้เลยกะลึงสอง เข้าแล้วดู นี่เป็นบั้งไฟของกะลึงสอง
ทีรี่เลยวันนี้ จังหวะนี้ครับ เป็นจังไดโอ้ แต่งตัวแล้วปันแล้ว สวยงามมากๆ ขออนุญาตขยับนิดนึง
ช่องยังก็ลืมเดี๋ยวแรกไปกดไลค์ให้
เซียนอีสานมักม่วนครับ
จักวิวล่ะครับเดี๋ยวนี้
ฮะ
จักยอดเท่าไหร่ล่ะ
ก็หลาย
ถึงล้าน
บัวครับ
ก็ยังเห็นเด้งขึ้นอยู่ช่วงหนึ่ง
<laughs>
ขึ้นหลายแล้วบ่ครับยอด
นี่ครับ ก็เรื่อยๆครับ
โอ้ เดี๋ยว เฮ็ดงานดี
ดีกว่าเบิ่งซื่อๆ
ลงได้ดีลงได้ดีอยู่ กะลึงนี่มาจากอำเภอโพไซได้กะลึง อำเภอโพไซ ตำบลโพไซเลยบอกตำบลก็โพไซอำเภอก็โพไซ แต่ว่าบ้านกะลึง กรรมการกำลังจับตามองโดยไม่กระพริบสายตาไม่เข้าเมฆสีขาวๆสวยใหญ่ๆนั่น
จังหวะเดียวครับ ลงมาเรื่อยๆครับ
เย็นนี่ส้มเสื้อ209ปีมาสั่น ในแต่ละวัน209เนี่ยอยู่ที่แปดให้เสียบมองไว้ก็เสียบไป ก็เริ่มเสียบมองไหนเอา209หรือ209เสียบเข้าไปเลย สุดท้ายจะได้แปดอันดับที่2ถึง9กำลังำเวลา กรรมการจับตาดูโดยไม่กระพริบสายตา
ไปหอดบ้านเด้อ
มาชัดชัดชัด
ไปได้ย่างแรก
โอ้กะลึงยังไม่ลงยังไม่ลง
ไกลหลาย กล่องกับโฟกัสได้มันไปไกลหลายครับ
ได้นิ่มดี ลงได้นิ่มดี
213